ครับสวัสดีคุณผู้ชมนะครับ วันนี้นะครับเราก็กลับมาอยู่กับเกมลายเกมเศรษฐีนะครับ ก็ต้องขออภัยเพื่อนๆนิดนึงนะครับ ที่ไม่ได้ cast เกมเศรษฐีช่วงกิจกรรมที่ผ่านมาเพราะเนื่องจากติดสอบปลายภาคที่โรงเรียนนิดหนึ่งนะครับ ก็เลยไม่ได้ว่างมา cast เกมเท่าไหร่นะครับ ก็วันนี้ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่ง กิจกรรมล่าสุดมานี่เลยนะครับ อัปเดตตัวละครใหม่นะครับ ในเกมเศรษฐีเซิร์ฟเวอร์ไลน์นะครับ ตัวละครมาใหม่ชื่อว่ายุนอานะครับ มีทั้งคลาส S แล้วก็ S บวกนะครับ รู้สึกว่าถ้าได้ยุนอา คลาส S เนี่ยจะได้ 100 เพชรนะครับ S บวกได้ 300 เพชรนะครับ ก็ถ้าผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไป รีวิวกันก่อนเลยนะครับ อยู่ในสารานุกรมการ์ดพิเศษนะครับ นี่นะครับ ส่วนลดค่าผ่านทาง 60 นะครับ ชนะเกมโบนัส 57 ค่าใช้จ่ายถูกลง 41 โอกาสทอง 66 ค่าก่อสร้างถูก 70 การควบคุมลูกเต๋า 78 แล้วก็ส่วนลดการซื้อต่อ 67 นะครับ แล้วก็มีโบนัสทอง 15% โบนัส คะแนนอันดับ โบนัส RP นะครับ 10% แล้วก็ skill นะครับ เงินเริ่มเกมเพิ่มขึ้น 40% นะ คือเพิ่มเงิน marble 40% ตอนเริ่มเกม ความสามารถจะคล้ายๆกับกรงเล็บอินทรีนะครับ ส่วนจี้เครื่องรางนะครับ ทุกครั้งที่ผ่านจุดสตาร์ทจะได้รับเงินเดือนเพิ่ม 85% นะครับ นะครับ อันนี้ก็เป็นความสามารถ ของยุนอานะครับ สำหรับวิธีการครอบครองนะครับ ก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูตรงนี้เลยนะครับ วิธีการครอบครองก็คือโดยการสะสมการ์ดอัลบั้มนะครับ ก็มีทั้งยุนอาคลาส S แล้วก็คลาส S บวกนะครับ สำหรับยุนอาคลาส S สิ่งที่จะต้องสะสมนะครับ ก็จะมีเงาของยุนอา A บวก กระเป๋าสะพายของยุนอาคลาส A บวก เงาของยุนอาคลาส A แล้วก็กระเป๋าสะพายของยุนอาคลาส A นะครับ ส่วนยุนอาคลาส S บวกเนี่ย สิ่งที่ต้องสำนักก็คือยุนอาคลาส S โมอิล่านะครับคลาส S เงาของยุนอา A บวก แล้วก็ R อาร่า A บวกนะครับ หรือถ้าเกิดใครที่ได้ยุนอาคลาส S แล้วเนี่ย แต่ขี้เกียจสะสมคลาส S บวกก็สามารถอัพยุนอาให้ตันเลเวล 25 ได้นะครับ แล้วก็มารวมการ์ดนี่นะครับ สังเกตตรง ด้านขวาสุดนะครับ ก็คือ อัพยุนอาให้ได้ เลเวล 25 นะครับ คืออัพให้ตัน แล้วก็นำการ์ดมารวมกับคลาส S เลเวล 25 อะไรก็ได้ ก็จะได้เป็นยุนอา S บวกนะครับ ก็เหมือนกับตัวละครใหม่ๆทุกครั้งที่ผ่านมานะครับ ก็ขอรีวิว ตัวละครยุนอาไว้เท่านี้ละกัน เดี๋ยวอีกอีเวนต์หนึ่งนะครับ ก็คืออีเวนต์สะสมดาวนะครับ ซึ่งอีกไม่กี่วันนะครับ แผนที่ใหม่ก็จะมาแล้วนะครับ ก็คือแผนที่ สมรภูมิรบนะครับ ก็คือแผนที่ที่กำลังจะเข้าเซิร์ฟไลน์ในเร็วๆนี้นะครับ อันนี้ผมขอไปศึกษานิดนึงนะครับว่า สามารถหาดาวได้ตรงไหนนะครับ เดี๋ยวลองไปดูกิจกรรมก่อนนะครับ นี่ก็เป็นอีเวนต์นะครับ นี่อีเวนต์นะครับ อีเวนต์ก็สะสมดาวนะครับ เชิญเพื่อน1จำกัด1ครั้งนะครับ รับ3ดาว เปิดลูกบาศก์นะครับจำกัด1ครั้งต่อวัน รับ3ดาวนะครับคุณผู้ชมก็ลองไปอ่านดูกันแล้วกันนะครับ ก็เอาเป็นว่าขอจบการรีวิวตัวละครยุนอาไว้เท่านี้ก็แล้วกันนะครับ ก็แล้วเพื่อนๆล่ะครับ ได้ตัวละครยุนอากันหรือเปล่านะครับ ก็คอมเมนต์ใต้คลิปด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ มาแชร์กันนะครับ ก็ขอให้ทุกคนสนุกกับเกมเศรษฐีก็แล้วกันนะครับ วันนี้ขอลาไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ